สวัสดีครับพี่น้อง ยามเช้าวันจันทร์ วันที่ยี่สิบสอง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ มือแรกของการเฮ็ดงานครับผมพี่น้อง ครับมื้อนี้อยู่กับผมเขาครับเบาเฮงเบาบานอีสานใต้ครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ผมกะสิมาถ่ายรีวิวไป หมากเตี้ยของผมครับผม กับปลูกเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ต่อระบบน้ำเรียบร้อยแล้วครับยังอยู่ตัวหนึ่งครับแก้ไขหน่อยหนึ่งยังกอกตัวหนึ่งครับพี่น้อง สิมาใส่บงนี้ครับกอก ระบบน้ำหยดครับผม น้ำจากพุ่นละครับน้ำจากบ่อปลานิ่นละครับ <coughs> แล้วผมปั่นขึ้นมาไว้ถังพักเก็บน้ำครับ ครับผม ครับ แล้วก็เอามาเดินระบบทอสายยังครับระบบน้ำหยดครับ นี่แหละครับผมพี่น้อง เครื่องบดก็ปลูก ประมาณหกหกร้อยต้นครับ หกร้อยต้นก็ประมาณ ระยะห่างสองเมตรคูณสองเมตร หกร้อยต้น สี่ร้อยเมตร ถ้าสี่ร้อยเมตรมันก็หนึ่งไร่ หนึ่งไร่ สี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยเมตร มันก็ถูก หารสี่ก็ตีไปประมาณ สี่ร้อยตารางเมตร เออสวยเนาะจำอะไรแล้วปะนี่ ประมาณ ไร่ครึ่งแหละครับ ที่ผมปลูกนะครับหกร้อยต้นนะครับนี่พี่น้องนี่ระบบน้ำหยดลงไว้ครับผม ครับนี่ น้ำเขียวปืออยู่ครับน้ำบ่อปลานิล นี่แหละครับพี่น้องมันปลูกนานี่ มันก็อาจสีใบมันก็สีโดนแดดโดนยังเนี่ยครับมันก็จะเริ่มโซนเนี่ยครับใบมันครับเนี่ย ครับ พอต้นกามันยัง มันสันแมนมันโดนแดด มันโดนแดดแล้วมันดึกใบแดดเผาเนี่ยมันก็สีเหี่ยวเนี่ยครับต้องให้ระบบน้ำหยดตลอดไปตลอดเลยครับผมพี่น้องนี่ นี่แหละครับพี่น้องนี่ อย่างต้นนี้ครับผมนี่ นี่ที่ผมปลูกปลูกรุ่นแรกครับมาเอามาสามร้อยต้นนี่ผมปลูกข้างหอบหัวก่อน มันโดนแดดระใบมันครับแต่มันมีหยอดอยู่ต้นนี้ครับ ครับ ถ้าแม่นปลูกถ้าแม่น ห้องก็ปลูกได้สุนาแหละครับแต่ว่าถ้ามันมีสแลมกลางก็ดีคือกันครับแต่ว่ามันก็สิทุนหลายแหน่จังหน่อยถ้าเป็นกลางสแลมล่ะครับ แต่มันก็ปลูกก็ปลูกนะฝนช่วงเดือนกรกฎากันยาครับช่วงเดือนแดดอ่อนน่ะ เออตุลาช่วงนี้ครับมันสิเข้าหน้าหนาวแดดบ่แห้ง ใบมันก็สิ บ่โดนแดดแห้งปานใดครับ นี่ครับระบบน้ำหยดว่างท่อแล้วครับ เออมันเรียนหายังดอกเว้ย ฮะ นี่แหละครับเปิดมือละครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องอย่าให้มันขาดน้ำช่วงหนาวร้อนนี่ ครับ พูดแล้วครับ โซนข้างหลังครับ ตัวนี้เปิดน้ำมาโซนข้างหลังอยู่ครับ เออก็ไหลโอเคทุกหลุมอยู่ ครับ เพราะว่าสามันไกลแห้งก็ห้ามเกินเจ็ดสิบเมตร ก็บ่สิบ่ไหล ตัวนี้ก็ไหลพอจะเยาะเอา ตัวนี้ก็พอได้อยู่ เพราะบางเทื่อตัวนี้ โอ้ตัวนี้ ผมโอ้มันโอ้มันสายมันยาวครับมันต้องมันต้องปิดปิดสายหนึ่งแล้วเปิดสายหนึ่งครับน้ำมันเลยมาบ่ปานใดส่งไปปลายบ่ค่อยไหล ครับนี่ ตัวนี้ก็บ่ทันไหลครับเดี๋ยวไปไปปิดตัวหนึ่งก่อนครับผมมันไหลตัวหนึ่งก่อน ครับ นี่นะครับส่วงไปปลายนี่แหละครับนี่บ่ค่อยไหลปานใดครับผมบ่ถึง ตัวนี้ ครับ ว่าสายนี้ขึ้นไหลอยู่ อ๋อวนวนมันหนักวนน้ำผีตัวนี้ ครับทางนี้ครับ ตอนแรกว่าสิปลูกรองกลางกันครับตัวนี้ครับนี่ บัดเทื่อบ่มีรถบัดเทื่อมีรถมีหยังเขามาครับมันสิบ่ได้ถอยเขามาง่ายเนี่ย บัดเทื่อเฮาสิเฮ็ดหยังครับ ก็เลย ช่วงกลางนี่ปล่อยไว้ครับนี่ก็เลยปลูกแต่ข้างหัวกับข้างรอบสระครับนี่ ตัวนี้ก็บ่ทันได้เปิดครับบ่ทันได้ไหลมาครับนี่ตัวนี้ นี่ครับบรรยากาศข้างๆครับผมอันนี้ก็ป่าอ้อยครับอันนี้ก็เขากำลังเขียวขึ้นครับพี่น้อง จังหน่อยความชุ่มช่ำ สีเขียวอลามก็จะ เขียวขจีก็จะขึ้นมาครับจังหน่อยนะครับสิช่วงเขานั้นว่าไอ้ช่วงสิเขา ดาวฝนครับ แต่ปีนี้ฝนดีครับแถวนี้บ่ต้องไปใส่เบ็ดไก่หรอกครับข้างๆไม่แต่ห้วยครับไม่แต่สระนี่ ปลาบ่ใส่หรอกครับ เลาะนี่เลยนี่ กบกระไรครับกบออกมาจากไสหรอครับกบออกจากสระผมนี่แหละครับพี่น้อง นะครับผมไปเปิดระบบน้ำครับผมตามไปครับผมพี่น้อง ครับพี่น้องนี่นี่ ตอนเอามาปลูกกับใบเขียวงามอยู่ครับพอมาถึงแดดแล้วครับนี่ ใบสีเป็นสีแล้วครับ ใบมันโดนแดดแล้วมันลวกน้ำครับ นี่แหละครับว่าวน้ำครับพี่น้องบ่เทื่อเปิดพร้อมกันมันมันสิไหลบ่ท่านครับต้องเปิดเทื่อละสายก่อน ไล่เทื่อละสายก่อน ให้มันไหลมันเต็มกันเขาก็ให้มันให้มันได้ทั่วตัวนั้นก่อนจักตัวนี้แล้วก็ค่อยมาเปิดตัวนี้ครับ นี่แหละครับพี่น้องช่วงนี้ก็บ่ทันได้ไปแตะต้องอิหยังครับในสระเลยครับผมก็ปล่อยไว้ก่อนเพราะว่าน้ำมันก็บ่ทันได้ ขึ้น ถ้าให้น้ำมันขึ้นมาเต็มสระก่อนจังผมสิได้ สิไปลุยสระต่อตอนสิให้อาหาร ปลาหยังครับ เพราะช่วงนี้มันก็น้ำบ่ทันได้ขึ้นปานใดก็บ่กล้าให้เร่งให้หัวอาหาร ครับเพราะน้ำมันก็เขียวอยู่ ครับ อีกประมาณสักฝนมาเด้งมาอีกเดือนหน้าก็สิน้ำก็พอขึ้นมาแน่ ก็สิได้ไปลุย ตัวอยู่สระตัวในสระต่อครับปลาครับ นี่แหละครับ คือ เอามาว่าวมาไก่ตัวผีครับมาแยกทางพี่ยังมันเปิดง่ายครับเวลาเฮา เปิดว่าวใหญ่ทุนไว้เลย เอาเฮามาคอยมาแยกว่าวตัวนี้ออกครับ คอยปิดสลับกันครับถ้าเปิดพร้อมกันน้ำมันไหลบ่ทันครับผม ครับ ตอนแรกก็ว่าสิให้มันไหลทีเดียวเลยครับเอาไปเอามาเฮาก็ต้องส่วงมาแก้ปัญหาส่วงใส่ก๊อกจุดน้อยๆเล็กๆเลยครับผม ครับ นี่แหละครับตัวนี้ก็ผมก็ต่อแยกไว้ นี่ครับนี่ ที่ทาง เดินหน้าบ้านครับนี่ก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวใส่ว่าว่าเปิดตัวนี้ทีเดียวเลยครับนี่ เพราะว่าสันเฮาสิเปิดพร้อมกันกับน้ำมันกับน้ำมันก็สิไหลบ่ทั่วกันครับให้มัน ให้มันเฮาเปิดอีกฝ่ายหนึ่งทั้งพุ่นให้มันไหลให้มันได้พอก่อนครับค่อยมา เปิดทั้งพี่ครับนี่ ครับ ตัวนี้ก็ใส่ท่อสองนิ้วขอต่อแล้วตัวรถสี่หุ่นครับนี่ ตัวนี้ก็ซื้อว่าวมาครับ ให้หญ้ามันขึ้นเขียวๆหกๆกันจักหน่อยเพราะมันดีความชุ่มชื้นแน่มันแดดแห้งครับยังพอตัดหรอกครับ ให้ช่วงหน้าฝนแดดบ่แห้งครับจังซี่ตัดหญ้าครับผม คือให้หญ้าค้างๆมันนี่ให้เออให้มัน ขึ้นไปก่อนครับ นี่แหละครับอุปกรณ์ที่แล้วเมื่อวานกับท่านได้เก็บครับอาญะอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ครับ นี่แหละครับพี่น้อง เดินระบบท่อนำยศ <coughs> เรียบร้อยหมดครับ สู่ยางแล้วครับผมพี่น้อง นี่แหละครับผลงานครับบักสามโทนครับ ศัตรูตัวสกัดของหมากเตี้ยผมครับ นี่ มันเล่นไปจากไหนมันมันหยอกกันตรงนี้นี่ ถอนออกไปครับนี่ต้นหนึ่งนี่ครับ พูนครับ นี่ครับ นี่เสียดายตัวนี้แหละครับนี่ หมากแฝดครับนี่ จะมาโกยหาหยังบุ นี่มันมากัดเอาจุดจุดมุนอุ้ยปุยนี่เอ้ยเนาะหมากแฝดตรงมายังงาม ตามภาษาของหมาแหละครับ มันบ่หูจะคว่ำดอก แต่มันหูจะคว่ำปานนี้มันซอยมันมาซอยหดบักหมากันละครับ ครับมันก็ยอกันตามภาษาแหละครับผมพี่น้อง ไปมันอาจทัวร์แล้วครับทางนี้ครับ ต้องปิดตัวนี้ไว้ก่อน เพราะน้ำมันไหลมัน มันไอ้ท่อมันไกลน้ำแล้วมันไหลบ่สม่ำเสมอครับต้องปิดตัวหนึ่งแล้วเปิดตัวหนึ่งครับ ครับเพราะว่าตัวนี้ผมต่อมาท่อเดียวผมก็แยกออกสามทางครับพ่วง มาครับ ตัวนี้คือกันครับนี่พี่น้อง ก็ต้องปิดปิดตัวนี้ก่อนตัวหนึ่ง แยกก่อนแล้วค่อยเปิดตัวนี้ครับไหลเทละเส้นแห้งครับ ตัวนี้ครับ ก็สิได้ ซื้อว่ามาต่อครับตัวนี้กันตัวหนึ่งครับพี่น้อง ก็ไหลไปอยู่นะ ครับ ที่ผมปลูกหมากนี่ก็อาศัยว่ามันมันปลูกง่ายครับพี่น้อง มันบ่ต้องไปลงทุนหลาย ก็คือว่า มันก็สิมีแรงมีหยังให้แต่มีมีของสินค้ามีหยังขึ้นมาครับขึ้นมาเดี๋ยวต้นนั้นพวกตลาดหยังก็เรียนมาหาเองหรอกครับพี่น้อง ครับ ก็คือครับผมเลี้ยงปลาในบ่อนี่ครับ ผมตอนแรกผมเลี้ยงว่า เรื่องตลาดผมบ่ได้ไปคิดว่าสิ ไปขายใส่คันคันนี้นะครับ ในความคิดผมนะ ที่ผมกล้าซื้อ ลงทุนถึง เครื่องปั่นออกซิเจน อย่างไรอย่างครับแล้วก็น้ำในบ่อผมนี่ มันบ่รอบขามันก็บ่บ่บ่มีห่วยบ่มีหยัง บ่มีหน้าสิมาเปลี่ยน คือระบบระบบบ่อปิดครับ แล้วก็คิดว่าผมมีบาดาลน้ำ ก็คิดว่าในเขตหน้าของผมนี่ครับขุดสระไปแล้วน้ำมันสิออกมันอยู่ที่หัวปีครับ ผมเลยตัดสินใจที่ว่า ขุดบ่อเลี้ยงปลาครับ นี่แหละครับบ่มีความรู้นะครับพี่น้องครับศึกษาเอาครับในเมื่อเฮามีทีมีหยังแล้วเฮาศึกษาเอาเฮ็ดเอาครับเรียนรู้ตัวนั้นเอาเองครับพี่น้อง เพราะว่าในเขตแถวบ้านผมบ่อปิดนี่ถ้าแม่นเฮาเลี้ยงปลาเฮาบ่ได้เลี้ยงแบบ เบิดรุ่นนี้ลงรุ่นนี้นะครับ ก็คือเลี้ยงเฉพาะ ในนาเดือนที่ว่ามีน้ำมีฝนมีหยัง ครับ พอเบิดรุ่นแล้วค่อยลงใหม่ปีต่อปีครับ ผมคิดว่านี่เอาเอาปลาขึ้นสุดนี้แล้วสิตากบ่อให้มันแห้ง ตากได้บ่แห้งดอกครับบ่อบ่อของผมนี่ครับเพราะว่ามันน้ำออกใต้ดินนะครับ นอกจากเฮาสิสูบน้ำออกเปลี่ยนน้ำออกกันให้มันน้ำมันออกขึ้นมาครับพี่น้อง คือในระบบบ่อปิดครับมันบ่แม่นบ่อเปิดบ่มีน้ำไหลผ่าน ข้างๆบ่มีห้วยมีหยัง ครับ แต่ว่าเฮ็ด ได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับพี่น้อง ก็ผ่านอยู่ สิ่งที่ผ่านมากับในบ่อปลาปลามันเป็นหยังมาก็คือการเรียนรู้ครับพี่น้อง เจ้าสิไปทฤษฎีหม่องใดมาฉัน ทฤษฎีความรู้มาส่ำใดระดับเป็นปริญญาเอกมันก็ บ่สู้เฮ็ดเองครับพี่น้องบ่สู้ศึกษาเองเฮ็ดเองเรียนรู้เองง่ายกว่า ครับ ใช่ละหอดมัวแต่อยู่กับสระปลาไปมึงหอใส่จ้ะเนาะสนามบัดนี้ โอ้บรรยากาศยามเช้า กำลังหก กำลังสี่หกโมงมึงที่ละตะเวนขึ้นแล้วบัดนี้เอ้า มึงที่ละขี่ฟ้า ถึงเทิงบ่มีหอดเมฆจักก้อนบัดนี้ ตายตายตายเอาสู่ไปบักละ อีหมากเตี้ยเอ้ย ครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิจบสำนี้นะครับผมเนาะ คอยติดตามคลิปต่อไปครับผมก็จะได้อัปเดตเรื่อยๆครับ ในสวนผมบ้านผมเนี่ยครับพี่น้อง บ่ได้มีโออยากไปทายพี่น้องเมืองข้างนอกอยู่ครับแต่ว่าไปไปแล้วครับ งานมันหลายครับพี่น้อง อยู่ในเฮือนผมนี่ครับ ครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็จบสนิทครับผมครับผมขอบคุณครับพี่น้องครับ ติดตามเบาเฮงเบาบานอีสานใต้ครับผมพี่น้องขอบคุณครับ